ถ้าเรายังแบบไม่ได้เก่งไม่ได้รู้จริงอะก็อย่าเพิ่งไปทำแบบนั้นเลยเอาให้เก่งเอาให้จริงก่อนแล้วเราค่อยไปทำจะดีกว่าลูกค้าเคยมาเล่าให้ฟังว่าเอาตารางราคามาให้เลยว่าอันนี้ราคาแพทย์ฉีดอันนี้ราคายาหิ้ว
อ๋อ
หลายคนน่ะยังไม่ได้ train ยังไม่รู้จักกลุ่มยาบางตัวแล้วก็มีไปฉีดเลยไปฝึกฉีดเลยมันทำให้เกิดข้อผิดพลาดเกิดผลเสียกับคนไข้ได้ ในบางที่อะค่ะที่เคยอยู่มาเนี่ยเขาไม่ได้ส่งเสริมในด้านการเรียนการสอนนะสมมติว่าเราจะแบบขอลาไปประชุมงานวิชาการเขาก็จะแบบค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เฮ้ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะที่จะทำให้พัฒนา skill ของหมอด้วยแล้วก็จะทำให้คนไข้มีความปลอดภัยมากขึ้นด้วย สวัสดีค่ะก็หมอแท็ตนะคะแพทย์หญิงสุภการเวณเนตรค่ะก็มาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจบมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ก็คือเป็นสาวอีสาน
ใช่
ว้าวได้ปะจ๊ะ
ว่าได้จักหน่อยนึง
อ๋อ ค่ะค่ะเธอเนาะเอางี้ดีกว่าค่ะคุณหมอจุดเริ่มต้นของการเป็นหมอของคุณหมอเนี่ยคืออะไร
ถ้าจะเล่าย้อนกลับไปตอนนั้นก็คงจะเป็นตอนมัธยมเนาะความฝันที่จะอยากเป็นหมอก็คงเป็นความฝันของใครหลายๆคนในตอนนั้นแล้วก็เราก็เหมือนกันเรารู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่ท้าทายมากแล้วก็อยากจะทำให้ได้แต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ยเป็นหมอจริงๆแล้วมันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างมีสาขาไหนบ้างไหมที่เราจะเข้าไปอยู่แล้วมันจะเหมาะกับเราซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องเลยแล้วทีนี้พอจนวันหนึ่งเราได้มีโอกาสดูรายการทีวีรายการหนึ่งเฮ้ยอันนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายฝันเลยก็คือว่ารายการทีวีรายการเนี้ยเขาจะเอาผู้เข้าสมัครผู้เข้าร่วมที่มีปัญหาในเรื่องโครงสร้างใบหน้าหรือว่ามีใบหน้าที่แบบดูไม่สวยงามเข้ามาศัลยกรรมโดยหมอที่เชี่ยวชาญแล้วก็เก่งมากทำให้เขาเนี่ยเหมือนลบปมด้อยแล้วก็สร้างโอกาสให้กับคนไข้ได้ด้วยบางคนก็คือไปเป็นนายแบบไปเป็นนางแบบต่อไปได้เลยซึ่งเราเห็นตรงนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยศาสตร์ทางด้านความงามมันน่าสนใจมากมีประโยชน์กับคนไข้ในหลายๆด้านมากเลยก็เลยรู้สึกว่านี่แหละเออคือ passion ที่เหมาะกับเรา
อ๋อก็คืออยากเป็นหมอเพราะรายการนี้ด้วยส่วนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือจริงๆอยากเป็นคุณหมอศัลยกรรมมาก่อนแล้วทำไมคุณหมอถึงเบนเข็มมาเป็นหมอความงามหรือว่าจริงๆแล้วคุณหมอได้ไปลองทางด้านศัลยกรรมก่อนไหมคะ
ก็มีโอกาสได้แตะๆไปบ้างก็รู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วในใน field นั้นที่เขาเรียกว่าศัลยกรรมพลาสติกก็คือเป็นศัลยกรรมแบบเอ่อความงามเนาะการเรียนการสอนที่ลงลึกจริงๆเนี่ยมันจะเน้นไปในเรื่อง disease ซะมากกว่าในด้านความงาม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะเป็น disease เป็นกลุ่มเกี่ยวกับการรักษาตัวโรคเป็นหลักซึ่งเราก็เลยเข้าใจว่าโอเคมันคงไม่ใช่แหละและทีนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยที่เรากำลังค้นหาตัวเองแล้วเราก็ได้มาเจอศาสตร์ทางด้านนี้ก็คือทางด้านความงามโดยเฉพาะเลยก็คือ aesthetic เนาะพอเราได้เข้ามาเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละสิ่งที่เราต้องการมาตลอดสิ่งที่เราตามหามาตลอดมันมันอยู่ตรงนี้นี่แหละพอเราเข้ามาทำรู้สึกว่าเราทำได้ดีรู้สึก happy แล้วก็สนุกไปกับมันมันเหมือนกับว่าเป็น ที่ที่ใช่กับเราเนาะพอเวลาที่เราเจอใครบางคนหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวเราที่เราเป็นตัวเองได้ดีที่สุดเนี่ย
อืม
ตัดสินใจให้รู้ว่าโอเค ตรงนี้แหละคือที่ของฉัน
ก่อนที่คุณหมอจะมาทำกังนัมอะค่ะคุณหมอมีไปลองเป็นคุณหมอความงามที่อื่นมาก่อนไหม
อ่า ก็มีบ้างนะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องมีประสบการณ์มามากพอสมควรเนาะ ไม่งั้นระดับกังนัมก็คงไม่รับเราเข้ามาทำงานที่นี่ได้ มีการฝึกฝนอยู่นานหลายปีเหมือนกัน เรียนรู้อยู่เรื่อยๆเลย เทรนอยู่ตลอด แล้วทั้งพัฒนาฝีมือตัวเอง ฝึกฉีดไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามีความสามารถมากพอเหมือนกันนะ ไหนลองมาสมัครกังนัมดูหน่อยซิ
วันที่ออมประกาศรับสมัครไปก็คือคุณหมอตัดสินใจยังไงถึงทักกังนัมมาคะ
กังนัมอะมี attitude ที่ค่อนข้างตรงกับเรา คือเขาบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าส่งเสริมในด้าน academic ก็คือมีการเรียนการสอน มีการ training ต่างๆ กับบริษัทยา แล้วก็เครื่องมือเครื่องไม้ที่แบบใช้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจสบายใจมาก เออ แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบในเรื่องเรียนที่จะแบบอัปเดตอยู่แล้ว ก็เลยเป็นอีก choice หนึ่งที่ทำให้ว่านี่แหละที่นี่แหละน่าจะเป็นที่ของเรา ในบางที่อะค่ะที่เคยอยู่มาเนี่ยเขาไม่ได้ส่งเสริมในด้านการเรียนการสอนนะ สมมติว่าเราจะแบบขอลาไปประชุมงานวิชาการหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะที่จะทำให้พัฒนา skill ของหมอด้วย แล้วก็จะทำให้คนไข้มีความปลอดภัยมากขึ้นด้วย
จริงๆคุณหมอก็ทำงานมาปีนึงแล้วเนาะตอนเข้ามาค่ะเรามีการคัดยังไงแล้วตอนคัดเลือกเนี่ยคุณหมอรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าคัดปีคุณหมอก็เหมือนจะค่อนข้างเข้มข้นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนนั้นรับน้อยมาก ตอน ตอนรุ่นแทนนี่เหมือนน่าจะรับแค่ จริงๆ ตอนแรกที่ประกาศบอกว่ารับแค่คนเดียวด้วยซ้ำ
อืมใช่ก็คือเปิดเปิดรอบรอบของหมอแท้คือรับคนเดียว
<laughs> เออ
อืม
ใช่ค่ะ คือตอนนั้นก็รู้สึกกดดันมากเลยนะ แล้วก็ทำใจเป็นกลางว่าโอเค เราก็คงจะไปแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ ถ้าสมมุติว่าคลิกกัน เราก็คงได้มีโอกาสได้เข้าไปในนั้น แต่ว่าณจุดจุดนั้นเนี่ยก็คือตื่นเต้นมาก <laughs> เอ่อ ก่อนที่จะเข้าไปเนาะ เราก็ต้องมีการแบบเตรียม ซี วี portfolio ของเราว่าโอเค เรามีการฉีดมามากน้อยขนาดไหน รูปผลงาน การเรียนผ่านการประชุมต่างๆเนาะ แล้วก็ผ่านเข้าไปเสร็จแล้วก็จะเป็นการสัมภาษณ์แบบวิดีโอคอลเบื้องต้นก่อน อ่า ว่าโอเค เป็นยังไง ทำให้รู้จักองค์กรกังนัมมากขึ้น ในมุมมองที่อีกด้านหนึ่งว่า เฮ้ย จริงจังมากนะ ในเรื่อง academic นะ ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย เราจะมีการ train ก่อนนะกับอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้
อืม
คุณมีเวลามากพอหรือเปล่า คุณอยากทำจริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณอยากจะมาทำเนี่ย คุณต้องจริงจังนะ อันนี้คือสิ่งที่รับรู้ได้ว่ากังนัมอะเข้มงวดมาก
อื
อื แล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วย ก็จะเน้นแบบใช้เข็มทู่ก็คือ cannula เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลเสียต่อหลอดเลือดต่างๆ อยากให้คนไข้แบบ safe ที่สุด อันนี้คือสิ่งที่กังนัมแบบอยากจะให้เราเป็น
แล้วอย่างคุณหมอทำหัตถการมาเรื่อยๆทำเคสมาเรื่อยๆมีเคสไหนที่เกิด complication หรือว่ามีการมีข้อผิดพลาดบ้างไหมคะ
ถ้าจากเราจริงๆก็คือเล็กน้อยไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนใหญ่จะแบบว่าได้รับการดูแลเคสจากคนอื่นมากกว่า จากที่อื่นมากกว่า
ช่วยเล่าดีกว่าว่าอย่างเคสจากที่อื่นอย่างเงี้ยเคยเจอเคสไหนที่เป็นเคสแบบหนักสุดเลยในชีวิตการทำงานความเป็นแพทย์ความงาม
อืม ถ้าหนักสุดเลยใช่ไหมคะ อาจจะพูดถึงจิตใจคนไข้มากกว่า ที่เขาเสีย self esteem ก็คือเสียความมั่นใจเยอะ แล้วก็เป็นทุกข์เยอะมาก เหมือนคนไข้ไปรักษาที่คลินิกหนึ่งมา แล้วก็มีให้คนไข้ฉีดสารกลุ่ม biostimulator ในปริมาณที่มากเกินไป แล้วมากเกินความต้องการของคนไข้ แต่คุณหมอก็ยังดึงดันว่าต้องเอาเท่านี้ ต้องเอาแบบนี้ จนสุดท้ายหน้าคนไข้แบบอ้วนขึ้นมาเลย จากทั้งที่เดิมที่เขาแบบเคยเป็นคนหน้าเรียว มันควรที่จะมีการ lifting บ้างใช่ไหมคะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่ามันมีความหย่อนคล้อยมากขึ้น ลูกค้าก็คือเหมือนกับเขาเป็นซึมเศร้าไปเลย แล้วสุดท้ายเขาก็เปิดใจที่จะมาที่ GangnamClinic แล้วก็ได้มาเจอเรา เราก็เลยบอกเขาว่าโอเค มันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะสามารถแก้ไขได้ เดี๋ยวเราจะเออเดินทาง journey นี้ไปด้วยกันเออ
เป็นไงคะ complete ไหมคะลูกลูกค้าท่านนั้น
อยู่ยังอยู่ในระหว่างทางค่ะ บอกเลยว่าเส้นทางมันก็ค่อนข้างยาวเหมือนกัน แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือดีขึ้นเนาะ
อ่าลูกค้าก็พอใจ
ลูกค้าก็พอใจ ลูกค้าก็แบบ happy มาก คุณหมอแบบอยู่เวรวันไหนบ้าง ถ้าพี่ว่างวันไหนเดี๋ยวพี่จะตามหาคุณหมอไปเลย
เพื่อเข้าหาคุณหมอเลยใช่ไหมคะ
ใช่
พูดถึงความยากง่ายของการเป็นแพทย์ความงามของ GangnamClinic นิดนึงค่ะคุณหมอคิดว่ามันยากง่ายยังไงหรือว่าตอบโจทย์คุณหมอขนาดไหน
ด้วยความที่ลูกค้ามีถือว่าหลากหลายช่วงวัยมากนะคะ หลากหลายสภาพผิวเนาะ หลากหลายความต้องการ บางคนแบบพี่ขอแค่นี้นิดนึง พี่ขอแบบธรรมชาติดูแบบจัดเต็มจัดหนักอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกเครื่องมือเลือกผลิตภัณฑ์ที่ให้มาเหมาะสมกับคนไข้อะ
อืม
ก็คือมันก็ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะต้องสื่อสารกัน บางคนนิดเดียวของคนไข้เนี่ย ก็คือเฮ้ยมันไม่ใช่นิดเดียวแล้วนะเนี่ย <laughs> มันคือมันเยอะนะ
อืมคือมันเยอะแล้ว เออแต่ว่าคนไข้เข้าใจว่าเฮ้ยอันนี้นิดเดียว
อันนี้นิดเดียว เออใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้องค่อยๆทำ ดังนั้นเนี่ยระหว่างทำการ consult การคุยกับคนไข้ให้คนไข้ช่วยกันตัดสินใจไปด้วยกันเนี่ย อ่า อันนั้นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้เขาได้รับประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ผลลัพธ์ที่ดี
จริงเห็นด้วยเลยค่ะเพราะว่าจริงๆการสื่อสารระหว่างคนไข้กับคุณหมอเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าสื่อสารผิดพลาดไปก็คืออาจจะเกิด miscommunication แล้วเกิดเรื่องใหญ่ได้เลยเนาะแล้วทักษะการเป็นแพทย์ความงามเนี่ยจริงๆมันมีอะไรที่มากกว่าการเป็นแพทย์อย่างอื่นนะคะ
หมอมองว่าน่าจะเป็นศาสตร์และศิลป์ เอาจริงๆมันคืออาร์ตมาก มันคือแขนงหนึ่งของศิลปะ หมอรู้สึกว่า การที่จะมาฉีดตรงนี้ได้เนี่ย หนึ่ง ศาสตร์ก็คือความรู้เนาะ ความรู้ความเป็นแพทย์เข้าใจถึงแบบตัว product เข้าใจถึงตัวยาการออกฤทธิ์กลไกต่างๆ ทั้งเครื่องมือทั้งเลเซอร์ อันไหนทำก่อนทำหลัง หรือคนไข้มีโรคประจำตัวอะไร นั่นแหละมันจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการเป็นแพทย์มาก และอันที่สองก็คือเรื่องศิลป์ใช่ไหมคะ ศิลปะก็คือการที่เราจะทำยังไงให้สองมือของเราเนี่ยฉีดแล้วให้มันได้ผลลัพธ์ในแบบที่เราต้องการ อ่า ในแบบที่คนไข้ต้องการ
อืม
เออ ไม่ใช่ว่าเราสอดเข็มเข้าไปดันยาตรงนี้ อ้าว แต่ว่าบางทีมันไม่ได้ มันไม่ได้ขึ้นมาในตรงที่เราต้องการ เอ่อ เพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิวคนไข้ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย ดังนั้นน่ะ เราจะต้องมีความรู้แล้วก็เชี่ยวชาญมากพอที่จะได้รู้ว่า เออ จะต้องทำแบบไหน ถ้าเราเจอเคสแบบนี้ ผิวแบบนี้
อืมจริงๆชอบคำว่าศาสตร์และศิลป์มากเลยมันเหมาะกับความงามดีเพราะว่ามีทั้งความรู้และมีทั้งศิลปะจริงๆหน้าคนเรามันจริงๆมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคุณหมอการฉีดในแต่ละบุคคลการทำหัตถการในแต่ละอย่างมันก็ต่างกันด้วยเนาะถามเป็นกรณีศึกษาดีกว่าบางทีที่ลูกค้าไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบอาจจะไม่ใช่ของแท้มาอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงบ้างให้ลูกค้ากลับมาหาเราแล้วรู้สึกว่าแบบจะแก้ไงดีเราควรจะแก้ปัญหาให้เขายังไงดีทำยังไงให้เขาสบายใจดีล่ะ
มีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ลูกค้าเคยมาเล่าให้ฟังว่า ไปมาหลายคลินิก
อืม
เขาเอาตารางราคามาให้เลยว่า อันนี้ราคาแพทย์ฉีด อันนี้ราคายาหิ้ว
อ๋อ
อันนี้ราคาคน เอ่อ เขาใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ใช่แพทย์นะ
อืม
ราคาผู้เชี่ยวชาญฉีด คือแบบเราฟังแล้วเรายังตกใจเลยว่า เฮ้ย มัน มัน
มันได้ด้วยเหรอ
มันได้ด้วยเหรอ มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น แล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่าคุณทำยังไง คุณฉีดหรือเปล่าเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เออ ไม่กล้าฉีดจริงๆ ก็เลยเนี่ยแหละ ลองรีเสิร์ชหาข้อมูลว่าคลินิกไหนที่แบบ เฮ้ย น่าเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้ แน่นอนคำตอบของเขาก็คือกังนัม เราก็เลยได้มาเจอกัน
โอ้ดีใจจังเลยที่ลูกค้าเลือกเรานะ
ใช่ ค่ะ
เคสไหนที่คุณหมอได้ใช้ทักษะที่คุณหมอเรียนมามากที่สุดคะ
น่าจะเป็นเคสเพื่อนของหมอนะ
อืม
<chuckles>
เป็นคนใกล้ตัวเลย
เป็นคนใกล้ตัว โจทย์ก็คือเพื่อนของเราเนี่ยกำลังจะเป็นเจ้าสาว ประเด็นคือเพื่อนเราอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อคืออยู่ต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศ แล้วก็กลับไทยได้แค่ไม่กี่ครั้ง อ่า ดังนั้นน่ะ ช่วงเวลาที่เขากลับไทยเนี่ย เราก็จะต้องวางแผนแล้วว่า เฮ้ย จะต้องทำอะไรบ้าง เรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในระยะเวลาที่เขามาในช่วงที่จำกัด แล้วก็จะทำยังไงผลลัพธ์นั้นเนี่ย มันไปออกเอฟเฟกต์ในช่วง ในช่วงวันที่เขาแต่งงานวันสำคัญพอดี
เออก็คือวางแผนในระยะยาว
อา วางแผนระยะยาว
แต่ต้องทำในระยะสั้น
ใช่ <chuckles>
เออแล้วคุณหมอได้ทำอะไรให้กับเพื่อนของคุณหมอบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มแบบ อ่า รักษาสิวก่อนเลย รักษาสิวนี่ก็คือการ วิดีโอคอลกันเลย เอามาถึงที่คลินิกเนี่ย เราก็มีการแบบเลเซอร์รักษาสิวให้ด้วยเพิ่มเติม อันที่สองก็คือพวกเครื่องยกกระชับเนาะ Ulthera Thermage นะคะ เพราะเพื่อนแบบค่อนข้างมีแก้มนิดนึง อยากได้ผิวมีความ firm ความยกกระชับ อ่า หน้าวีวีหน่อยเนาะ แล้วอันที่สามก็คือการปรับโครงหน้าปรับรูปหน้านะคะ ก็แก้ไขปัญหาบริเวณแบบใต้ตาลึก อ่า ก็ใช้ด้วยการเติมเต็มด้วยการใช้ Filler แล้วก็ปรับรูปคางรูปหน้าเล็กน้อยประมาณนั้น
ก็คือทำหลายอย่าง
หลายอย่าง แล้วก็งานผิวด้วยนะ เอาจริง <laughs> ครบค่ะครบ
อ๋อก็คือเรียกว่าครบ เออในระยะเวลาอันสั้น
ใช
แล้วก็คือได้สวยตามหวังไหมคะ
่ ได้สวยตามหวังสวยตามต้องการ แล้วก็ดีใจประทับใจมากค่ะ
น่ารักมากเลยจริงคุณหมอทำมาหลายเคสมากเลยเนาะอยากถามว่าคุณหมอรักในอาชีพแพทย์ความงามขนาดไหนแล้วก็ยังอยากทำในสายอาชีพนี้ต่อไปไหมคะ
อืม คำตอบมีอยู่คำตอบเดียวอยู่แล้ว <laughs> รักมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่านี่แหละก็คือที่ที่ใช่สำหรับเรา แล้วเราก็จะพยายามทำมันต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำมันให้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
อืมก็คืออย่างที่คุณหมอบอกคือคุณหมอชอบมาด้านนี้อยู่แล้วเนาะความงามอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลูกค้าทุกคนสวยหล่อขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วฝากอะไรกับวงการความงามแล้วก็ฝากอะไรถึงลูกค้าท่านนิดนึงค่ะ
ก็ถ้าสำหรับฝากถึงลูกค้าทุกๆคนนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเวลาที่จะเข้าคลินิกเนาะ สแกนดีๆ เลือกดีๆนะคะ อยากให้เลือกคลินิกที่แบบมีคุณภาพจริง หนึ่งก็คือใช้ยาแท้ไหม ตรวจสอบได้ไหม เครื่องแท้หรือเปล่านะ
อืม
บุคลากรเนี่ยเป็นแพทย์จริงไหมนะคะ แล้วแพทย์ที่นั่นเนี่ยมีการ training มีการแบบอัปเดตความรู้ด้วยหรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย คลินิกไหนใกล้บ้านฉีดเลยทำเลย แบบอยากจะให้ทุกคนแบบใส่ใจเรื่องตรงนี้นิดนึง ราคามันก็เป็นแค่ปัจจัยเล็กๆปัจจัยหนึ่ง แต่ว่าความปลอดภัยอ่ะมันสำคัญมากกว่า
เพราะว่าถ้าพลาดแล้วเนี่ยก็ยากที่จะแก้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นอีกเรื่องนึงที่อยากฝากถึง ถึงน้องๆที่เพิ่งเข้าวงการ aesthetic ก็คงอยากจะบอกว่า please do no harm หลายๆคนน่ะยังไม่ได้ train หลายๆคนแบบยังไม่รู้จักกลุ่มยาบางตัว แล้วก็มีไปฉีดเลย ไปฝึกฉีดเลย มันทำให้เกิดข้อผิดพลาด แล้วก็เกิดผลเสียกับคนไข้ได้ เรารู้สึกว่าถ้าเรายังแบบไม่ได้เก่ง ไม่ได้รู้จริงอ่ะ ก็อย่าเพิ่งไปทำแบบนั้นเลย เอาให้เก่ง เอาให้จริงก่อน แล้วเราค่อยไปทำจะดีกว่า
ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยก่อนคุณหมอจะเข้าสู่วงการความงามเนี่ยคุณหมออยากบอกอะไรกับตัวเองบ้างคะ
ก็คงอยากจะบอกว่าเนี่ยแหละทางที่ใช่แล้ว ไปให้เต็มที่เลย <laughs>
อืม จริงเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เห็นคุณหมอเข้ามาสัมภาษณ์คือมีความหวังว่าคุณหมอจะต้องมาทำงานที่นี่แล้วก็ได้มาทำงานที่นี่ร่วมกันจริงๆยินดีมากๆเลยค่ะขอขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ